มาใหม่อีกรอบนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ถ้ายังไงก็จะอัพลงเลยละกัน เพราะว่าไลฟ์แล้วมันสัญญาณไม่ดีเลย แล้วก็ภาพหยาบมาก ภาพแบบดูไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เสียดายตะกี้หมอกกำลังลงหน้าห้องเลย อันนี้เรามาเดินเล่นตรงสวนน้ำนะคะ สวนน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอพูดอีกรอบแล้วกัน เมื่อวานอะ <laughs> อภินิหาร อภินิหารแม่ปักตะไคร้นะคะ คือแพที่นี่นะคะ แพเปียกจะออกเวลาตอน 4 โมง และเราก็เช็คแล้วแหละว่าฝนจะตก แต่ทีนี้คือแบบตกแบบกระหน่ำนัมเบอร์เซลเลย กระหน่ำแบบที่ว่าไม่น่าจะออกได้เนาะ ทีนี้พอเราออกไปปุ๊บใช่ป่ะ ก็นั่นแหละก็นั่งรอฝนตกอะ แวบเดียวจริงๆก็ยกมือภาวนา ขอให้หยุดด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ากลับมาค่อยตกค่อยว่ากันใหม่เลย เออ เพราะทีนี้แหละ หยุดหยุดแบบหยุดเลยนะ ก็ได้ไปล่องแพเปียกค่ะ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปที่จะตัดแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปแพเปียกมันจะอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่ง ก็สนุกดีนะคะ แล้วพอตอนกลับยังไม่จบ พอตอนกลับมาถึงแพปุ๊บนะ ตกกระหน่ำทีค่ะ แหละ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าต้องการอยากให้มันตกอยู่แล้ว ถ้าฝนตกเช้าก็จะเกิดหมอกสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ อากาศก็จะไม่เย็นเท่าไหร่นะ ก็จะชื้นๆ เพราะว่าเราออกมาจากห้องแอร์ ห้องแอร์คือเย็นฉ่ำมาก ทุกอย่างฉ่ำไปหมด โดยเฉพาะวิวค่ะ วิวฉ่ำมาก เริ่มเป็นวลีติดปากเราแล้วนะ เออ แต่เช้านี้น่าเล่นน้ำนะ เพราะว่าน้ำนิ่ง แจวมาแจวจ้ำจิกน้ำนิ่งไหลลึก นึกถึงคนแจวเหรอ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่ง อีกฟากหนึ่ง ตื่นเช้ามาก็จะเจอภูเขากระแทกหน้าแบบนี้ค่ะ <laughs> วิวภูเขากระแทกหน้า ใครดูไลฟ์แล้วแบบว่า โอ๊ย เธอไลฟ์อะไรเนี่ย ไม่เห็นรู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวฮาลงคลิปนี้เลยนะคะ ลงคลิปนี้เลยจ้า เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนหน่อย เรียกปลา ปุ๊ก ขึ้นไปดูข้างบน วันนี้สามีตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นมานั่งดูหมอก โอ้โห ทุกทีไม่เคยจะตื่นนะ ทุกที่เห็นในทุกๆคลิปนะทุกคน ว่าเราก็จะให้เขานอนอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าเป็นคนขับรถ เอาตังค์มาปะ เผื่อกาฟงกาแฟ สแกนได้ไม่เป็นไรหรอก สแกนไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เสีย <laughs> แต่มันมีเลขบัญชีก็โอนได้อะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาทานอาหารกันตรงนี้แหละ อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ สี่คน บีได้โปรโมชั่นตอน 828 บาทค่ะ สี่คน อาหารเย็นเช้า เออ พูดศัพท์ทำไม อาหารเย็นเช้า อาหารเช้าเย็น เอาไปกดกลับกล้อง ไปกดวางเฉยเลย ทีนี้ไม่เป็นคลิปยาวอันคลิปเลยนะคะ ด้านหลัง หมอกว่าความหมอก มาไม่ทันหมอกด้านนี้นะ เมื่อกี้ก็หมอกก็ขึ้นตรงนี้เหมือนกัน <sighs> แหม ชัดอยู่นะ 9 โมงไม่เหรอ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม น่าจะเป็นร้านอาหารของที่นี่เปิด ปลาอะไรคะ ปลาซากุระเหรอ ปลาคาร์ฟค่ะ เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาสุภาพ ไม่ใช่ปลาสุภาพ ปลาคาร์ฟ ครับผม เดินขึ้นบันไดแค่นี้คือหอบ เออ นี่ด้านบน ใครไม่ชอบแพ หมายถึงกลัวแพจะเวียนหัว บอกเลยที่นี่ไม่เวียนนะคะ นิ่งมาก โคมไฟแขวนอยู่คือไม่กระดิกเลยอะ <laughs> โอ้ยอยากไลฟ์สดจังเลยทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ไง มันไม่ได้ สัญญาณมันไม่ได้ ภาพมันไม่ได้ <laughs> โอเค เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ด้วย ไว้คราวหน้าเราไปที่ไหนก็จะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะ กลับได้ไหมไม่ได้ โอเค จบกันตรงนี้แล้วกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย พาไปดูหมอกก่อน พาไปดูหมอกอีกแล้วลอก พื้น จะสไลเดอร์ ปั๊บปั๊บโอ้โหฉ่ำ ฉ่ำพื้นแฉะ เห็นไหมตรงนี้ นี่จากด้านบนค่ะ ด้านบนค่ะ ด้านบน ว้าว วิวฉ่ำอ่ะ ใครนับวิวฉ่ำมากได้กี่คำ พิมพ์เม้นบอกกันด้วยนะคะ ถ้าตอบถูกก็ไม่ได้อะไรค่ะ นี่ไงวิว หมอกไปแล้วนะคะ หมอกไปแล้ว หมอกบอกกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย ส่วนทางนี้ก็กลับก่อนนะคะ กลับห้องพักค่ะ โอเค ไปละ
70กิโลขึ้น
โอ้ บันได skill คือต้องบริเวณสำหรับดื่มนั่งชิลเท่านั้น โอเค ขึ้นไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เมื่อกี้ก็จะตกบันได โอเค ฉ่ำมาก จริงๆ ถ้าเมื่อคืนแบบว่าฝนไม่ตกก็มานั่งตรงนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้อะ ปีนลำบากอีก
ไม่ได้ดู
ก็น้อง
ดูสิ ให้เห็นรีสอร์ทเต็มเลยนะ ให้เห็นทั้งหมดนะภูผารีสอร์ทนะ ลงลงลง
เหมือนควัน ไม่ใช่นะ หมอกนะ นะขาวๆ
ควันเปล่า
เฮ้ย หมอก ใครมาเผาอะไรแต่เช้าเนี่ย เดี๋ยวไล่มาทางนี้แหละ เริ่มขาวขึ้นเรื่อยๆ ชีเสิร์ฟ โอ้ย ตับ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  เกิดผุนี่ทะลุลงไปเลย หมอกไปฝั่งนู้นหมดแล้วนะคะ กระจุกขาวๆ นู่น ไม่มีละทางนี้ ทางนี้ก็จะแบบจางๆ นะ
กระหนุงกระหนิงมาก แพนี้ไม่มีคนเลย